สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกบทความการเมืองชิ้นหนึ่งครับ ชื่ออาจจะฟังดูแรงนิดนึงนะ เราจะทนอยู่กับระบบจ่ายจบครบที่นายทุน บทความนี้มาจากคุณภูสันเย็น บนเพจ Facebook ทางใหม่เพื่อสังคมที่ดีงาม Deep Dive ของเราวันนี้ก็คือ เราจะมาแกะรอยกันครับว่า สัญญาณเตือนที่บทความชี้ว่าการเมืองไทยอาจกำลังมุ่งสู่ธนาธิปไตย หรือระบอบที่เงินคืออำนาจเนี่ย มันเป็นยังไง
ค่ะ ซึ่งประเด็นที่บทความนี้ชี้ให้เห็นได้น่าสนใจมากเลยก็คือ ไอ้กลไกที่มันควรจะเป็นทางออกของประเทศอะค่ะ
ครับ
สุดท้ายมันกลับกลายเป็นแค่ทางรอดของผู้มีอำนาจบางกลุ่มไป ซึ่งก็นี่แหละค่ะ จุดเริ่มต้นของปัญหาทั้งหมด
งั้นเรามาเริ่มที่เครื่องมือชิ้นที่ใหญ่ที่สุดก่อนเลย การยุบสภาครับ ปกติเราก็จะเข้าใจว่านี่คือการคืนอำนาจให้ประชาชน แต่บทความบอกว่ามันกลายเป็นแค่คณิตศาสตร์ทางการเมืองไปแล้ว
ใช่เลยค่ะ คือในบทความเขาเทียบให้เห็นภาพชัดมากระหว่างหลักการกับความเป็นจริง ตามหลักการเนี่ยการยุบสภาจะใช้ก็ต่อเมื่อบ้านเมืองมันถึงทางตันจริง ๆ ใช่ไหมคะ
อืม
แต่ในความเป็นจริงมันกลายเป็นเหมือนไพ่ตายของนายกไปแล้วค่ะ เอาไว้ reset เกมการเมือง
อ๋อ reset เกม
ค่ะ คือถ้ากำลังได้เปรียบอยู่ก็รีบยุบเลย ชิงจังหวะกวาดสสให้ได้เยอะที่สุด แต่ในทางกลับกัน ถ้ากำลังจะโดนซักฟอกหนักๆก็ยุบหนีเลยค่ะ
ก็ยุบหนีเลย
ล้างไพ่ก่อนที่เรื่องไม่ดีจะถูกเปิดโปงออกมา
โห งี้ก็เท่ากับว่าอำนาจของประชาชนถูกใช้เป็นเครื่องมือหนีความรับผิดชอบไปเลยสิครับ
ก็ประมาณนั้นเลยค่ะ
และผลกระทบก็คือประชาชนก็กลายเป็นแค่คนจ่ายเงินค่าเลือกตั้งครั้งใหม่ โดยที่ปัญหาเดิมๆไม่เคยถูกแตะต้องเลย ถูกไหมครับ
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ ปัญหาจริง ๆ ไม่เคยถูกแก้ แต่ผู้มีอำนาจได้เริ่มเกมใหม่ที่ตัวเองได้เปรียบกว่าเดิม
พอเห็นภาพเลยครับ แล้วเครื่องมืออีกชิ้นล่ะครับ การอภิปรายไม่ไว้วางใจ ในบทความบอกว่ามันก็ไม่ต่างกันเลย
ไม่ต่างกันเลยค่ะ บทความใช้คำเปรียบเปรยได้แบบเห็นภาพมากว่ามันคือตลาดนัดแลกเปลี่ยนผลประโยชน์
ตลาดนัดเลยเหรอครับ
ค่ะ คือเขาแบ่งเป็นภาพหน้าฉากกับหลังฉาก หน้าฉากที่เราเห็นกันตามสื่อเนี่ย โอ้โห ดูดุเดือดเชื่อเฉือนกันสุดๆเลยนะ
ครับ ดูเข้มข้นมาก
แต่เบื้องหลัง
คนละเรื่องเลย
คนละเรื่องเลยค่ะ ข้างหลังคือเวทีเจรจาต่อรองล้วนๆเลย ไม่ว่าจะแลกเก้าอี้รัฐมนตรี แลกงบประมาณลงพื้นที่ หรือที่เราได้ยินบ่อยๆ ก็คือปรากฏการณ์งูเห่ากินกล้วยนั่นแหละค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ หรือบางทีก็ต่อรองเพื่อเอื้อประโยชน์ให้นายทุนที่หนุนหลังพรรคอยู่ สุดท้ายบทความเขาสรุปว่า ไอ้ข้อมูลทุจริตที่ดูแรงๆตอนแรกเนี่ยก็มักจะเงียบหายไปกับสายลม
เหมือนเป็นละครโรงใหญ่ให้ดู แต่ข้างหลังคือเขาเดี้ยวกันจบแล้ว ทั้งหมดนี้มันชี้ไปที่ปัญหาเชิงโครงสร้างที่มันใหญ่กว่านั้นแล้วล่ะครับ รากของปัญหานี้คืออะไรครับ
คือบทความเขาสังเคราะห์มาว่า โครงสร้างอำนาจการเมืองไทยเนี่ยมันถูกครอบงำด้วย 3 อย่างที่แข็งแกร่งมาก ก็คือทุน อิทธิพล แล้วก็เครือข่ายอุปถัมภ์
ทุน อิทธิพล เครือข่ายอุปถัมภ์
ใช่ค่ะพรรคการเมืองเลยถูกเปรียบเทียบว่าเป็นเหมือนบริษัทจำกัดของนายทุนไปแล้วอ่ะ นักการเมืองหลาย ๆ คนก็ไม่ได้โตมาจากอุดมการณ์แต่มาจากท่อน้ำเลี้ยงของกลุ่มทุน หรือไม่ก็ฐานเสียงของบ้านใหญ่
แปลว่าปัญหามันเป็นทั้งระบบนิเวศเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ตัวบุคคล
ถูกต้องค่ะ
แล้วนโยบายที่ออกมาก็เหมือนทำมาเพื่อถอนทุนคืนให้กลุ่มธุรกิจที่หนุนหลังมา ประเทศก็เลยติดอยู่ในสิ่งที่บทความเรียกว่ากรงขังแห่งผลประโยชน์
ใช่ค่ะ มันทำให้การปฏิรูปจริง ๆ เกิดขึ้นได้ยากมาก
พอเห็นภาพรวมที่มันซับซ้อนขนาดนี้แล้ว ก็แอบท้อเหมือนกันนะครับ ในบทความเขาเสนอทางออกไว้บ้างไหมครับ ว่าจะซ่อมโครงสร้างนี้ได้ยังไง
เขาเสนอไว้ 4 ข้อหลักๆ ค่ะ ข้อแรกเลยคือต้องปฏิรูปพรรคการเมืองให้เป็นของประชาชนจริง ๆ ไม่ใช่ของนายทุนคนใดคนหนึ่ง
ครับ
2 คือ สังคายนาการเลือกตั้ง ให้การซื้อเสียงมันมีต้นทุนที่สูงจนแบบว่าไม่คุ้มที่จะทำ
อือฮึ
3 คือ ยกระดับกลไกของสภา ให้การยุบสภาหรือการอภิปรายเนี่ยมันมีผลทางกฎหมายที่ชัดเจนกว่านี้ และข้อสุดท้ายค่ะ คือการสร้างรัฐธรรมาภิบาล เลิกระบบอุปถัมภ์แล้วก็ต้องเปิดเผยข้อมูลภาครัฐให้จริงจัง
ฟังดูเป็นการผ่าตัดใหญ่เลยนะครับ สรุปจากการเจาะลึกของเราวันนี้ ข้อความสำคัญที่บทความนี้อยากจะบอกก็คือ ตราบใดที่ประชาชนยังเป็นแค่ผู้ชมข้างสนาม ระบบการเมืองที่ขับเคลื่อนด้วยผลประโยชน์แบบนี้ มันก็จะยังหมุนต่อไปเรื่อยๆ
ใช่เลยค่ะ และบทความนี้ก็เรียกร้องให้เราเปลี่ยนจากการเมืองแห่งผลประโยชน์ ไปสู่การเมืองแห่งความหวัง ซึ่งมันก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจมาก ๆ ให้เราไปคิดกันต่อนะคะว่า เอ๊ะ นอกจากแค่การไปเลือกตั้งแล้วเนี่ย การกระทำเล็ก ๆ อะไรบ้างที่เราคนหนึ่งจะพอทำได้ เพื่อช่วยขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงนี้ให้มันเกิดขึ้นจริง
เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายไว้ได้น่าสนใจมากจริง ๆ ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ยินดีค่ะ